มีคนมาส่งของอ่ะ อัดคลิปอยู่ทำไงดี ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้ค่ะก็กลับมากับ channel Gina JJ เหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจีน่าก็จะมาทำคลิปกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะจีน่าจะมาสอนทำแบนเนอร์ค่ะ ซึ่งจีน่าทำในคอมนะคะ เออใครที่สามารถทำในโทรศัพท์ได้ก็ตามสบายนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาทำกันในคอมนะคะ ก็ก่อนไปนะคะจีน่าก็จะให้ทุกคนมาดูรวบรวมภาพ fan art ที่จีน่าเพิ่งได้มาแล้วก็มีคนส่งมาให้กันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะวาดรูปได้น่ารักมากๆจีน่าชอบมากนะคะ ก็เดี๋ยวรอที่จีน่ากลับไปเมืองไทยแล้วจีน่าจะไปแปะไว้ในห้องนะคะ ก็ เราไปดูคลิปรวมรูป fan art กันเลยค่ะ มีแค่สี่อันเท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างคะ ก็เห็นไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าอันไหนน่ารักก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำอย่างนี้กันนะคะ ก็สามารถไปร่วมเล่นกันได้ใน Facebook fanpage ของจีน่ากันเลยนะคะจีน่าจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ Description นะคะ และและ Instagram ด้วยก็ไปดูกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่าเราจะเริ่มทำ แบนเนอร์กันยังไงนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักแบนเนอร์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่ เอ ที่เขียนว่า Gina JJ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยก็หวังว่าทุกคนจะเห็นนะคะ ก็ เราไม่ได้ค่อยเก่งเรื่องการถ่ายบนข้างในหน้าจอนะคะ เราก็จะถ่ายให้เอา iPad ตั้งก็ถ่ายนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะดูรู้เรื่องนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เราก็เข้าไปใน YouTube กันก่อนเลยค่ะ นี่เข้ามาแล้ว ตั้งกล้องในนี้เป็นไง โอเคเนาะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปที่ลงชื่อนะคะ จะอยู่มุมตรงนี้นะ ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ก็จากนั้นนะคะให้ใส่อีเมลค่ะ เราก็จะใส่อีเมลกันนะ แต่ตอนนี้จีน่าไม่ให้ทุกคนดูนะ จีน่าขอปิดกล้องไปก่อนโอเค โอเคค่ะ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่รหัสบัตรเรียบร้อยใช่ไหม จากนั้นนะคะ ก็เราก็เข้ามาในช่องนะคะ ตอนนี้นะคะจะได้อยู่ในช่อง More of Gina JJ นะคะ ก็จากนั้นนะคะ เห็นว่าตรงนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหม เราก็กดไปที่เพิ่มหน้าปกช่องค่ะ ค่ะ แล้วมันก็จะบอกว่าลากรูปพันที่นี่หรือว่าเราไปเลือกรูปมาก็ได้นะคะ ก็มันจะเขียนประมาณนี้ เราอยากจะแต่งรูปนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาดูข้างล่างนี้นะคะ มันจะเขียนว่า ขนาดภาพประจำช่อง ที่แนะนำก็คือห้าเอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ หรือว่าขนาดไฟล์สูงสุด สี่ เมกะไบต์นะคะ ค่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็ไปกดที่บวกตรงนี้นะ เอ่อหรือว่าไปกดเพิ่มหน้านั่นเองนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ คลิกเข้าว่าไปหาแอปที่ชื่อว่า PicMonkey นะคะที่เราจะขึ้นชื่อไว้บนหน้าจอเนาะก็ PicMonkey เข้ามาปุ๊บหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนกดไปตรงที่คำว่า Design นะคะ จะอยู่อันที่สามนะคะ จะมีรูปตัวทีและมีรูปดอกไม้อยู่นะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกไปที่ Custom ค่ะ มันจะอยู่ฝั่งขวาสุดนะคะ นี่ตรงนี้สังเกตได้เนาะ ก็กดเข้าไปนะ จากนั้นนะคะมันก็จะถามว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอาตามที่ตรงนี้บอกนะคะ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เราจะไปกดตรงนี้เลยก็ได้ เนี่ย กดดีไซน์เลยก็ได้นะคะ ถ้าง่ายๆเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ crop นะคะ แล้วเราก็เขียน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็เขียนว่า หนึ่ง สี่สี่ นะคะ แต่ถ้ามันเป็นไม่ได้นะคะ เราก็ให้ไปหาใน Google เอาเนาะ เอาไซส์ที่มันบอกนะคะ เพราะในนี้คอมนี้เป็นอะไรไม่รู้มันทำได้นะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็อันนี้เป็นอันเก่านะคะ ที่จีน่าใช้อยู่ ตอนแรกมันจะมีคำว่าวิดีโอ new video everyday ด้วย แต่ว่ามันไม่มีแล้วนะคะ ก็โอเค ก็จากนั้นเราก็เปลี่ยนไปตรงไอ้นี่ค่ะ canvas canvas color นะคะ ก็ละเอาสีที่เองชอบนะจีน่าอยากเอาเป็น peach peach อะประมาณนี้เออ นี่นะคะ ก็จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนสีอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ อยากแบบเอาแบบ temperature อุ่นๆประมาณนี้ก็ได้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่ตกแต่งค่ะ เราก็ตามใจเลยนะ ตรงนี้ก็เข้ามาแล้วก็ตามใจเลยนะ ก็กดอันนี้นะคะ เป็นจีน่าอยากได้เป็นวงกลม จีน่าก็เลยตั้งเป็นประมาณนี้เนาะข้างในเป็นสีขาว นี่นะจ๊ะ นี่ก็มันมีตัวสอนให้เราเลือกหลายแบบนะ นี่เห็นไหม เต็มเลย โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้ตามใจตัวเองนะคะ จีน่าจะทำตัวอักษรเป็นตัวอักษรตัวเขียนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ จีน่าก็จะตกแต่งสไตล์จีน่าไปนะคะ แต่ทุกคนชอบแบบไหนก็อยากใส่สัตว์อะไรเข้าไปนะคะ สามารถไปค้นรูปอีโมจิมาก็ได้นะคะ อันนี้ตามสบายทุกคนเลยนะคะ ก็เราไม่บังคับกันนะคะ ก็อันนี้นะคะมันเป็นแอปฟรีนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ แต่อันไหนที่มันเป็นรูปมงกุฎสีส้มๆนะคะ แสดงว่าอันนั้นต้องเราต้องเป็น วี ไอ พี ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้ได้นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็มานั่งดูจีน่าทำของจีน่าไปแล้วกันเนาะ โอเค โอเคค่ะ จีน่าก็จะแต่งประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นนะคะ เราไปกด save ค่ะ นี่มันถาม จีน่าจะเขียนเป็นชื่อว่า วาย ที นะคะ ย่อมาจาก YouTube นะ สอง Save to Computer นะคะ นี่เราก็จะถามว่า save แล้วก็ save บน desktop อะไรก็ว่าไปนะคะ คือกฎของมันนะคะ คือ เออ ถ้าเป็นสำหรับอีกนั้นนะ จะต้องทำให้มันเล็กที่สุดนะคะ แล้วเธอถึงจะใช้ได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เรากลับไปที่ YouTube ค่ะ ก็เช็คก่อนนะว่ามันอยู่บน desktop หรือเปล่า นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหม นี่ กลับที่ YouTube ค่ะ ก็เลือกรูปภาพบนคอมพิวเตอร์แทนแล้วก็เนี่ย วาย ที ของเรา อันนี้ค่ะ แล้วก็ choose ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จีน่าว่าโอเคแล้วนะคะ ก็กดเลยค่ะ เลือก มันแล้วก็กรึกกรึกกรึก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้ช่วยทุกคนก็ฝากไว้ด้วยเนาะใช่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย
My pleasure.